สวัสดีครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของ End Node นะครับ End Node เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของระบบ IoT นะครับ ซึ่งตัว End Node เนี้ยมันเป็น ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆของระบบ IoT นะครับ End Node คืออะไร นะครับ End Node คือสิ่งของต่างๆที่ถูกทำให้มันเป็นระบบเล็กๆ เป็นวงจรเล็กๆ ที่มีตัวรับค่า มีตัวส่งค่า มีตัวแสดงผล นะครับ มันคือวงจรอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆ หนึ่งวงจร หรือจะเป็นวงจรใหญ่ๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ปลายทาง และข้อสำคัญคือมันมีโซนในการเชื่อมต่อ อ่า End Node จะเป็นปลายทางครับ มันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ของระบบสมองกลฝังตัวไว้นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกับเครือข่ายครับ โดยอุปกรณ์ที่นิยมใช้กันก็คือพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆ หรือ เอ็ม ซี ยู นะครับ ทีนี้ ผมขออนุญาต เกริ่นไปถึงตัว เอ็ม ซี ยู ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนาะ สำหรับตัวผู้สอนเองนะครับ ผู้สอนจะใช้กลุ่มของ อี เอส พี แปดสองหกหก อี เอส พี สามสอง ตัวบอร์ด Arduino หรือแม้กระทั่งตัว Raspberry Pi นะครับ โดยจะ อิงพื้นฐานการเขียนโปรแกรมใช่ครับผมตัว Microcontroller จะสามารถเขียนโปรแกรมได้ครับ ผมจะอิงพื้นฐานการเขียนโปรแกรมผ่านภาษา C และ MicroPython อ่าไอภาษาพวกนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาหลักในการ programming ภายในบอร์ด Microcontroller นะครับ แต่ก็จะมีบอร์ดอื่นๆ อีกหลายๆบอร์ดนะครับ ที่ใช้ภาษานอกเหนือจากนี้นะครับ ที่อาจารย์ไม่ได้ยกตัวอย่างไปนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเนี่ยเป็นบอร์ดที่เขาค่อนข้างนิยมกันใน ในบ้านเรา เนาะ ทีนี้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ อ่าผมไม่อิงยี่ห้อเลยนะ ผมพูดถึงบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เขาจะประกอบด้วยอะไรบ้าง เขาจะประกอบด้วย อุปกรณ์ที่เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยครับ เพียงแต่ว่าเขาจะมีแค่พอร์ต อ่าเขาจะมีแค่พอร์ตในการเชื่อมต่อนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับจะมีสมองกลอยู่ หนึ่ง ชุด หรือ สอง ชุดก็แล้วแต่ชุดของบอร์ดนั้นๆนะ มันจะมีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์บางตัวที่มี ซี พี ยู สอง ตัวอ่าใช่ครับ มันมี ซี พี ยู เหมือนคอมพิวเตอร์เลยครับ และมันจะมีพอร์ตในการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต Input ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต Output รวมไปถึงพอร์ต Input และพอร์ต Output เนี่ยก็จะแยกเป็นพอร์ต Input แบบดิจิตอล พอร์ต Input แบบอนาล็อก พอร์ต Output แบบดิจิตอล พอร์ต Output แบบอนาล็อกนะครับ คุณจะน่าจะได้ศึกษากันมาแล้วภายในรายวิชาอิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานเนาะ ทีนี้นะครับ หลังจากเรามีบอร์ดแล้ว หลังจากเรามีบอร์ดแล้วนะครับ เราจะทำยังไงให้มันเป็น End Node นะครับ หลักๆของการที่มันจะเป็น End Node ได้ มันจะต้องเชื่อมต่อกับระบบเครือข่าย หรือมันจะต้องหาทางที่จะส่งข้อมูลของมันไปยังเซิร์ฟเวอร์ให้ได้ มันถึงจะเป็น End Node ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น End Node มันจะสามารถส่งหรือรับข้อมูลจากตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ครับ อันนี้คือคุณสมบัติหลักของ End Node เลย ทีนี้ผมจะยกตัวอย่าง End Node ที่ผมใช้บ่อยๆ แล้วกัน ผมขออนุญาตยกเป็นตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ที่อาจารย์ค่อนข้างใช้บ่อยนะ เพราะว่ามันถูกครับ ใช่ มันถูก อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดผมมีบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง อยู่หนึ่งตัว ผมสามารถที่จะโปรแกรมมันให้เชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายได้ แล้ว ใช่ แล้วไงอ่ะ มันจะเชื่อมต่อไปทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีหน้าที่เฉพาะของมันอยู่ หรือมันจะต้องมีหน้าที่ที่กำหนดของมันอยู่ว่ามันจะเชื่อมต่อไปทำไม ผมอาจจะต่อตัวเซ็นเซอร์หนึ่งตัวนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า ดี เอช ที ยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างนิยมใช้ ใช่ครับ เพราะมันถูกนะครับ น้องราคาตัวละประมาณ สามสิบ กว่าบาท ถ้าเกิดซื้อของจีนมาเนาะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิและความชื้น ผมเอาน้องเนี่ยมาต่อกับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ ซึ่งเมื่อกี้ได้ทำการเชื่อมต่อไปยังอินเทอร์เน็ตแล้ว ตอนนี้มันสามารถที่จะกลายร่างเป็น End Node เต็มๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าน้องมีการรับค่า รับค่าจากไหน รับค่าจากตัว ดี เอช ที ยี่สิบสอง ของผมนะครับ แล้วมันสามารถส่งค่าไปยังปลายทางได้ น้องจะกลายเป็น End Node ทันที นอกจากไอตัว ดี เอช ที ยี่สิบสอง แล้วมันจะมีอะไรอีกครับ มันก็จะมีพวกตัว ultrasonic sensor ที่เป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ อุ้ยขอโทษครับ ไม่ใช่ ultrasonic sensor เป็นเซนเซอร์ในการวัดระยะครับ ขอโทษที แล้วก็จะมี แอล ดี อาร์ แอล ดี อาร์ ก็จะวัดเป็นเรื่องของความเข้มของแสง เอ็ม ทู นะครับ มันก็จะวัดพวกก๊าซ พวกแก๊สนะครับ หรือจะเป็นเซนเซอร์อื่นๆอีกมากมายหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดความสูง วัดน้ำหนัก มันจะถือว่าเป็นเซนเซอร์ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ตัว เอ็ม ซี ยู นะครับ คือ End Node ของเราเนี่ยยังจะต่อตัวที่เป็น output ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นจอ แอล ซี ดี ไม่ว่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลแบบต่างๆ เพื่อแสดงผลแบบ Quick Response ก็คือหลังจากรับข้อมูลมาจากเซิร์ฟเวอร์แล้ว เขาสามารถที่จะแสดงผลให้เรารับรู้ได้ณทันทีณตอนนั้นได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมาในตัว End Node เนี่ย หลังจากเราทำการเชื่อมต่อแล้ว มันยังต้องการอะไรอีกนะครับ หลังจากมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันยังสามารถที่จะเลือกวิธีการเชื่อมต่ออ่าและโปรโตคอลในการเชื่อมต่อนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ยเราจะมาเรียนกันในบทถัดไปครับ ในเรื่องของ connectivity เพราะฉะนั้นในบทนี้สวัสดีครับ